สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ SIAM ดี me สุขครับ อยู่กับอาร์ตครับ แล้วก็น้องขวัญฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่น้องขวัญ น้องขวัญก็เป็นเยาวชนเนาะ เป็นเยาวชนที่ทำงาน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างครับ
เป็นเกี่ยวกับด้านธรรมะด้วยค่ะก็เป็นในส่วนของสถาบันพลังจิตตานุภาพค่ะหนูก็เป็นครูสมาธิอยู่ด้วย
ครับ อ๋อ เป็นครูสมาธิด้วย
ใช่ค่ะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เนี่ยนะ แล้วเราก็เป็นครูด้วยใช่ไหมครับคืออบรม
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะสอนเยาวชนนะคะ
แล้วก็มีตำแหน่งด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นตำแหน่งอะไรฮะ ตำแหน่ง
เป็นนางสาวไทยพิษณุโลกประจำปี 2568 ค่ะแล้วก็เป็น
นี่
Miss Climate Change คนแรกของประเทศไทย
โอ้โห เป็น เขาเรียกว่าเป็นมิสที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
climate change ก็คือโลกร้อน หลายคนบอกว่า โอ้โห แหม น้องขวัญนี่เป็นเยอะเนาะ เป็นทั้งเยาวชน เป็นทั้งครูสอนพลังจิตตานุภาพนะ เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิ เป็นทั้งนางสาวไทยจังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็น Miss Climate Change ด้วยนะฮะ
Climate Change
แล้วถ้าเกิดว่าใครจำกันได้ น้องขวัญคนนี้แหละครับ ที่เมื่อช่วงสักประมาณสัก 2-3 ปีก่อนป่ะ
5 ปี <chuckles>
5 ปีก็โอ้โห ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วขนาดนั้น
ใช่
5 ปีก่อนเนี่ยน้องเขาเป็นไวรัลมากเลยครับคุณผู้ชมนะในโซเชียลก็คือได้มีโอกาส เขาเรียกว่าเป็นโอกาสสูงสุดในชีวิตเลยไหมที่ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสูงสุดเลยค่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหมตอนนั้นทำอะไรฮะถึงได้เป็นไวรัลครับ
เป็นจิตอาสาค่ะเป็นจิตอาสาทั่วไปเลยค่ะหนูไม่ได้มีหมวกไม่ได้มีผ้าพันคอตอนนั้นไม่ได้เป็นจิตอาสาของในหลวงอะค่ะแต่ว่าก็ไปขอเขาทำตามเต็นท์ตอนนั้นชื่อเต็นท์เบอร์9ค่ะเป็นงาน
อ๋อ ครับ อืม
ในหลวงรัชกาลที่9ที่ท่านเสด็จสวรรคตอะค่ะก็ไปแจกอาหารเป็นจิตอาสาอะไรเงี้ยก็เลยทำต่อเนื่องมาจนถึงตอนที่ในหลวงท่านเสด็จไปที่นครปฐมค่ะหนูก็ไปแจกไก่ทอดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อื ม
แล้วคราวนี้มันก็เหมือน มีที่ว่างอะค่ะ แล้วเหมือนพี่เขาบอกในหลวงจะเสด็จแล้วนั่งนั่งนั่งอะไรเงี้ย
เราก็อ๋อเราก็วิ่งไป
ใช่เราก็ได้นั่งตรงข้างหน้าพอดีเลยมันโชคดีมากแล้วหนูอ่ะเขียนการ์ดถวายในหลวงตั้งใจจะถวายแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถวายไหมก็
เออ ครับ <chuckles> ครับ
เขียนไว้แล้วแนบใส่ในกระเป๋าถ้าเกิดได้ถวายก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ถวายก็ไม่เป็นไรใช่ก็บังเอิญว่าได้ถวายได้เจออะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ถวายกับมือ
ก็ไม่เป็นไรครับ อืม ได้ถวายกับมือแต่ถ้าเกิดว่าพี่จำไม่ผิดเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับพระองค์เนี่ยจะมีพระกระแส
ใช่แล้ว
พระราชดำรัสออกมาเกี่ยวกับเรื่องของจดหมาย
ค่ะ
สักอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคือหมายถึงว่าเราเคยเขียนจดหมายเนี่ยถึงพระองค์เหรอครับ
ใช่ ใช่หนูเขียนจดหมายก็เป็นที่ถวายกับมือเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแล้วพระองค์พอแล้วเราไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่วัดพระแก้ว ใช่
ไปเข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งเฝ้ารับเสด็จเนี่ยแล้วพระองค์จำได้
ใช่ จำได้
โอ้โห
หนูก็ตกใจเหมือนกันเพราะหนูใส่แมส
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพระองค์จำได้เนาะตอนนั้นเห็นสมเด็จท่าน ก็พูดด้วยเลยใช่ไหมฮะมีพระราชดำรัสด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ตามคลิปเลยค่ะ
เออ ตามคลิปเลยก็เป็นไวรัลกันอยู่
อ่านเลยนะ จดหมายสองฉบับใช่ไหม จดหมายอยู่ที่โต๊ะ ยังตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องนอนนะจดหมายของน้องเนี่ยยังอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องนอนจริงๆเราอ่านเกือบทุกคืนเราอ่านแล้วก็มีกำลังใจ เอาพูดจริงๆ
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็เห็นมีถวายรายงานพระองค์เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือนหนูก็ปฏิบัติอยู่ด้วยแล้วคราวนี้
ครับ
คุณพ่อหนูเป็นคนไข้ในพระบรมพอเสียชีวิตก็เป็นศพในพระบรมซึ่งในหลวงเนี่ยมีเขาเรียกว่าพระราชประสงค์
อืม ครับ
ในการที่จะให้เยาวชนมีธรรมะในใจอะค่ะหนูก็ปฏิบัติธรรมตลอดเพราะว่าช่วงที่คุณพ่อป่วยแล้วเสียชีวิตมันเป็นช่วงที่แบบ
อืม
มันยากลำบากที่สุดในชีวิตหนูเลยอะมันเป็น
คือการสูญเสียเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ยังเป็นเด็กอยู่
ใช่
ถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็คุณพ่อก็เป็นเสาหลักของบ้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยปฏิบัติธรรมอะค่ะเป็นแนวทางที่ในหลวงทรงพระราชทานให้กับประชาชนนะคะก็ปฏิบัติจนถึงขั้นที่ตัวหนูเองก็ มันคลายทุกข์ทุกข์มันไม่ได้หมดไปนะคะแต่เราแค่รู้ทุกข์แล้วมันคลายได้มันแก้ไขปัญหาในชีวิตเราได้คราวนี้เหมือนก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมาค่ะให้ไปถวายรายงานเพราะว่าในหลวงจะเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดงานเปิดพิธีอะค่ะ
ครับ เออ ครับ ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้ถวายธรรมะที่เราปฏิบัติจริงให้กับ
ถวายรายงานนะฮะ
ท่านได้
คือการสูญเสียนะเมื่อกี้นี้เห็นน้องขวัญพูดมาคำนึงเนี่ยก็คือว่าดับทุกข์ที่ต้นเหตุ
ใช่ค่ะ
เรารู้ว่าเหตุแห่งทุกข์ของเราก็คือคุณพ่อเสีย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดกันจริงๆครับคุณผู้ชมว่าการตายจากกัน ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ หนูก็
มันเข้าถึงได้ยังไงน้องขวัญเพราะเอาจริงๆคุณพ่อก็เป็นคนที่เรารักกันเนาะแม้ว่าเราจะรู้ก็ตามเหอะว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายก็ต้องล้มหายตายจากไปจากโลกใบนี้ แต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยธรรมะเนี่ย คือมันต้องเข้าถึงธรรมะมันถึงจะเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือธรรมะค่ะมันก็คือสัจจะสัจจะมันก็คือความจริงถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้มันก็จะทุกข์สิ่งที่หนูทำก็คือยอมรับความจริงก่อน
อืม
อยู่กับปัจจุบันก่อนพอหนูไปนึกถึงอดีต
อืม ครับ
มันก็คือหนูอยู่กับความไม่จริงแล้วพอไปนึกถึงอืนาคต
อ ม
มันก็อยู่กับความไม่จริงแล้วความจริงมันอยู่ตรงหน้าเราต้อง
อืม ครับ
โฟกัสกับความเป็นจริงก่อนอย่างช่วงที่คุณพ่อหนูป่วยแบบ กำลังจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะทุกข์และแบบทุกข์ทำไมแบบพ่อต้องเป็นแบบนี้ทำไมเมื่อก่อนทำไมเราไม่ดูแลพ่อให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยคือมันไปคิดถึงอดีตแล้วไปคิดถึงอนาคตถ้าพ่อเสียเราจะทำยังไงเอาไปคิดถึงอนาคตอีกในขณะที่พ่อยังไม่ตายอ่ะใช่ยังอยู่
ครับ อื มันจะมีคำถามเยอะแยะมากมาย ครับ ครับอืม ยังอยู่ ยังอยู่กับเราแล้วเราก็ยังมีโอกาสในการดูแลท่านตอนนั้น
ใช่หนูก็เลยเต็มที่เลยค่ะตอนนั้นก็เปิดธรรมะให้พ่อฟังสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนชวนคุณพ่อถวายสังฆทานให้ท่านอธิษฐานจิตแล้วหนูก็เอาไปถวายพระ
ครับ ครับ เออแล้วเราก็เข้าใจในเรื่องของหลักธรรมนะครับก็ มีการฝึกปฏิบัติต่อเนื่อง
ทุกวันค่ะ
อื
หนูทำทุกวันเพราะหนูรู้สึกว่า
ม
ร่างกายกับลมหายใจหนูอ่ะมันได้มาจากคุณพ่อคุณแม่
ครับ
หนูปฏิบัติทุกวันหนูก็อุทิศบุญให้พ่อหนูทุกวันเหมือนคุณพ่อนับถืออีกศาสนาหนึ่งแต่ว่าไปโรงเรียนแล้วเหมือน
ครับ
คุณครูมั้งคะ
อืม
สอนให้นั่งสมาธิแล้วก็เหมือนจะมีการพาไปวัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อก็
อ๋อ
ลองนั่งดูคราวนี้ท่านก็ไปเห็นอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ
ครับอืม
ไปเห็นสวรรค์นรก
อ
แล้วก็เห็น
ื ม
ญาติผู้ใหญ่ของท่านเองที่ชอบชนไก่อะค่ะ
ครับ
ตกนรก เขาก็เลยเหมือนกลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็เริ่มแอบฟังคำสอนของพระอะค่ะ
ครับ ครับ
ใช่โดยที่ไม่ได้บอกให้ครอบครัวรู้แต่ก็แบบฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นอดีตกับอนาคตของตัวเอง
อื ม อืมโอ้
ใช่แล้วพอมาเจอคุณแม่คุณพ่อก็เลยเหมือนบอกคุณแม่ว่าเดี๋ยวจะดูอดีตแล้วบอกมาว่าตรงไหมเป็นสิ่งที่คุณแม่ไม่เคยบอกใครเลยคือคุณแม่รู้เองคนเดียว
อืม ก็เรียกว่าคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องของสมาธิเนาะสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจอะไรเนี่ยถ้าเรามีสมาธิเราก็จะตัดสินใจได้แม่นยำ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครศึกษาแบบลึกๆเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิเนี่ยครับ มันจะมีเป็นหลักสูตรเลยเนาะถ้าพูดกันตรงๆก็คือพลังจิตานุภาพใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมีลำดับขั้นตอนนะครับที่จะขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้ไปถึงไหนเนาะที่เขาเรียกกันเป็นขั้นฌานขั้นอะไรกันไปจะมีการระลึกจะมีการอะไรกันไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดหมายปลายทางของการฝึกพลังจิตานุภาพเนี่ยหรือว่าการทำสมาธิเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสงบแล้วก็มีพลังแล้วก็สามารถที่จะใช้พลังตรงนี้เนี่ยในการดำเนินชีวิตไปได้อย่างคนที่มีสติมีปัญญาแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ค่ะ มีพลัง ใช่ใช่ คือถ้าเราไม่มีสมาธิอะค่ะมันไปถึงขั้นปัญญาไม่ได้เพราะว่าคนที่ไม่ได้มีกำลังของจิตที่มากเพียงพอมันจะแบบพอปฏิบัติพอละเหนื่อยพอละง่วงแต่
ครับ อื ม อืมอันนี้พี่เลย
เออหนูก็เหมือนกัน
<laughs> อันนี้พี่เลยคือ คุณผู้ชมผมก็เรียนอยู่นะวิชาพลังจิตานุภาพนะของหลวงพ่อวิริยังเนาะ
<laughs> วิริยัง
แต่ว่า คือมันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมแบบมีเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
แล้วเราแบบเรานั่งสมาธิไม่ได้เราเดินมากก็ไม่ได้เพราะว่าเราผ่าตัดอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เนี่ยมันก็จะเหมือนที่น้องขวัญบอกมันก็จะรู้สึกว่า เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้แบบสังขารไม่พร้อมสังขารไม่พร้อมเนาะแต่เขาพยายามที่จะฝึก
อืม
เพราะว่าต่อให้ยังไงก็ตามครับเวลามันมีอะไรมาปะทะเราอย่างเงี้ยบางทีมัน เราเขาเรียกว่าอะไรมีแรงกระแทกเข้ามาเนี่ยเราก็ชอบเอาจิตใจเนี่ยไปกระทบ
อืมค่ะ
อย่างเช่นปัญหาตอนนี้คุณผู้ชมที่มันมีปัญหาเรื่องของสงครามเรื่องของการปะทะอะไรกันชายแดนคือบางทีเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของขันธ์ห้าเดี๋ยวให้น้องขวัญเนี่ยอธิบายด้วยเพราะพี่จำได้ว่าน้องขวัญเนี่ยถวายรายงานทั้งสองพระองค์เนี่ยเรื่องของขันธ์ห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นำมาใช้กับชีวิตประจำวันครับคุณผู้ชมคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราแค่โอเคแหละเรารับรู้แล้วว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เอาจิตนะ เดี๋ยวต้องให้น้องขวัญอธิบายนะไม่ให้เอาจิตเนี่ยลุ่มหลงลึกลงไปจนกลายเป็นทุกข์นอนไม่หลับมันจะเป็นยังไงเราจะมีความกลัวอะไรขึ้นมาเนาะ
ถ้าเป็นในเรื่องของขันธ์ห้านะคะจริงๆมันจะมีขั้นตอนการปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ก็คือเช่นอย่างหลวงพ่อวิริยังให้ท่องพุทโธ
ครับ
พระอาจารย์ต้นให้ท่องพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแต่ละที่ก็จะแตกต่างไปแต่จุดประสงค์เดียวกันคือทำให้จิตมีพลังทำให้จิตรวมกันแล้วมีพลังมันทำให้เรามีสติพอเรามีสติเราจะรู้ทันอารมณ์ของตัวเองอย่างเช่นแบบพอเราดูข่าวสงครามปุ๊บเราด่าเลยเพ่งโทษเลยโดยที่เราไม่ได้รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็ไปรับเอากรรมของคนอื่นเข้ามาเป็นกรรมของตัวเองก็คือพอเราด่าปุ๊บมันก็คือกรรมของเราแต่ถ้าคนอื่นเขาด่ากันทะเลาะกันมันคือกรรมของเขาเราแค่ไปรู้ก็พอแล้ว
อืมก็เป็นทุกข์ ครับ อา
ใช่ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นการพิจารณากาย
ครับ
ธาตุดินน้ำไฟลมค่ะที่มาประกอบรวมกันเป็นเรานะคะขั้นตอนต่อมาก็คือ เป็นการท่องขันธ์ห้ากับการแยกขันธ์ห้าเนี่ยแหละค่ะซึ่งหนูก็ได้รับหน้าที่ตรงนี้
อืม
ก็ขันธ์ห้านะคะก็แบ่งออกเป็น สองกองใหญ่ๆก็คือรูป นะคะรูปก็คือ ธาตุดินน้ำไฟลมที่มาประกอบรวมกัน
เป็นตัวเราเปล่า
เรียกว่ารูปใช่ค่ะเป็นกายเวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์หรือเฉยๆก็
เออครับ อืม ครับ
เรียกว่าเวทนาค่ะสัญญาคือความจำได้หมายรู้อย่างเช่นหนูจำหน้าพ่อได้ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ได้มีพ่ออยู่แล้วหนูจำรอยยิ้มพ่ออ้อมกอดพ่อเสียงของพ่อนี่คือสัญญาค่ะสังขารก็คือการปรุงแต่งเช่นแบบทำไมเรื่องนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับพ่อเราทั้งๆที่พ่อเราเป็นคนดีก็คือความฟุ้งซ่านความนึกคิด
อืม อืมมันก็จะคิดไปเรื่อยฟุ้งซ่านป่รุงแต่งไปเรื่อยเนาะนึกถึงเรื่องนู้นหรือว่าแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยที่บางคนบอกว่า
ใช ใช่ค่ะ
โอ้โฮวันนี้เนี่ยต้องโชคไม่ดีแน่เลยพอดีเมื่อเช้านี้เดินออกจากบ้านมีจิ้งจกติดนะอันนี้ก็คือเรียกว่าสัญญาเรียกว่าการปรุงแต่ง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้เรานั้นก็แบบว่าก็จะฟุ้งซ่านไปหรือว่าจะคิดมากอืม
ใช่ ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะก็คือวิญญาณก็คือรับรู้ทางทวารทั้ง6ค่ะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ อื
รับรู้ทุกทางก็คือ
ม
วิญญาณเรียกว่าวิญญาณคือครอบครัวของหนูอะค่ะมีอยู่4คนก็มีอยู่ด้วยกัน4คนนั่นแหละค่ะเพราะว่าอยู่ไกลจากญาติ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดหมดพ่อไปก็เหลือแค่3คนมีพี่ชายแม่แล้วก็หนูนะคะ
ครับ
พ่อก็เป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะพ่อเป็นคนที่เป็นเสาหลักจริงๆของบ้านแล้วก็เป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเป็นคนที่
อื ม
คือเป็นคนสำคัญของบ้านจริงๆหมดพ่อไปคือถ้าหนูไม่มีธรรมแม่ไม่มีธรรมคือเคว้ง
ครับ
แล้วคุณแม่ก็เหมือนจะมีอาการแพนิคอะค่ะเกือบจะซึมเศร้าแต่ไม่ซึมเศร้าเพราะว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสีย7วันคุณแม่เสียคุณยายแท้ๆของหนูก็คือคุณแม่ของแม่
อืม
ห่างกัน7วันซึ่งคุณหนูเองก็ไม่มีโอกาสได้ไปงานศพยายเพราะว่าพ่อเข้า ICU
ครับ
มันเสียแบบ คาบเกี่ยวกันมากเลยอะค่ะคราวนี้ก็ได้นำเอาธรรมะมาใช้ก็คืออยู่กับความเป็นจริงก่อนค่ะความเป็นจริงคือทุกคนต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย
อืม อืม ครับ
มันคือสมบัติของเราอยู่แล้วค่ะความตาย เราก็ต้องยอมรับให้ได้ก่อนถ้าสมมติว่าพ่ออยู่ก็ดูแลกันไปแต่ถ้าพ่อตายเราก็ต้องวางใจว่า มันถึงเวลาของเขาแล้วแบบเขา
อืม
ทำมาเท่านี้เขาก็ต้องไปเสวยบุญของเขาแล้ว
ครับ
เขาก็ทำบุญมาเยอะอะไรเงี้ยหนูกับแม่คือแม่เขาก็ฟุ้งซ่านนะคะว่าแบบ
อืม
ทำไมเนี่ยพ่อก็ทำบุญมาทั้งชีวิตนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงมันก็คือความเป็นจริงพระพุทธเจ้ายังต้องดับขันธ์ปรินิพพานเลยแล้วพ่อเป็นใครพ่อก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง
อืม ครับ ปุถุชนครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องวางใจว่าเขาต้องตายแน่แต่ปัจจุบัน เราจะทำยังไงได้บ้างให้ถ้าหลังเขาตายเราจะไม่เสียดายอะไรแล้วหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอะค่ะถ้าวันนี้เราตายไปแล้วอะมันมีอะไรอีกไหมที่เรายังอยากทำเราไม่ได้ทำอย่างเช่นหนูตอนนั้นหนูก็เป็นไข้เลือดออกค่ะแล้วก็เหมือนจะช็อก
อืม อืม ครับ
แล้วเหมือนก็วูบไปวูบเหมือนหัวใจหยุดเต้นแล้วพอฟื้นขึ้นมาได้รู้สึกเหมือน
อืม
<laughs> ได้แบบชีวิตใหม่จริงๆหนูบริจาคหมดเลยดวงตาอวัยวะร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบริจาคหมดเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาตัวเองเข้าไปเป็นจิตอาสา
ได้กลับมาใหม่ อืม ครับ
แล้วก็พยายามแบบทำบาปให้น้อยที่สุดคือ
คืออย่างเราก็รู้สึกเลยว่าห้วงเวลาหนึ่งที่เราเคยจะดับไปอย่างเงี้ยแล้วเราได้กลับคืนมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอ้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราสร้างประโยชน์ดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่คือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเราก็ไม่รู้เนี่ยเดินออกไปหนูอาจจะรถชนตายก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ
เออ ครับ อื มๆๆเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
อย่าง ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเราใช้อุทิศมันให้คุ้มค่าที่สุดแต่ว่าก็อยู่กับความเป็นจริงด้วยคือเราก็จะต้องกินต้องใช้เราก็ทำหน้าที่การงานของเราให้เต็มที่ในทางโลกส่วนทางธรรมเราก็เต็มที่เหมือนกันเพื่อที่จะให้แบบชาตินี้เราไม่เสียเปล่า
ครับ อืม ครับเนาะแล้วก็เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งที่น้องไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้อย่างเดียวแต่ว่าน้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เปรียบเสมือนเป็นคู่มือชีวิตไหมเอาจริงๆการสร้างสมาธินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นทุกอย่างในชีวิตเลยดีกว่าค่ะเพราะว่า หนูเคยฟังธรรมะนะคะพระท่านบอกว่าคนที่ไม่มีสมาธิก็คือคนบ้า
ครับ
เพราะว่า
<chuckles>
มันจะต้องถ้าเกิดไม่มีสมาธิมันก็คือคนเสียสติอ่ะอืม
ลุกลี้ลุกลน ไปเรื่อยฟุ้งซ่านอะไรไปอย่างงี้เนาะหาได้น้อยนะครับคุณผู้ชมที่เราจะบอกว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนาะเราก็พูดกันตรงๆแล้วว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยยิ่งในปัจจุบันเนี่ยฮะมีความรู้มีความสามารถมีความสนใจในหลากหลายด้านนะครับบางคนก็ genius กันไปเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมฮะบางคนก็ genius กันไปในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะแต่ว่าน้องขวัญเนี่ยเลือกที่จะใช้หลักธรรมเลือกที่จะใช้พลังจิตานุภาพหรือว่าอีกอันนึงก็คือว่าการทำสมาธิเพื่อการสะสมพลังให้เกิดปัญญาในการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ ใช่ หนูเชื่อในเรื่องของบุญบุญกุศลแล้วก็เชื่อในเรื่องของการสะสมพลังจิตเพื่อพัฒนาไปถึงในขั้นของปัญญาอย่างเรื่องบุญกุศลครั้งหนึ่งหนูเคยไปเป็นอย่างที่บอกไปค่ะไปเป็นจิตอาสาในงานพระบรม
ครับ พระบรมศพครับ
ศพ ของในหลวงรัชกาลที่9ไปเป็นจิตอาสาแจกอาหารด้วยใจที่มันบริสุทธิ์จริงๆตอนนั้นหนูยังเรียนอยู่ก็แบบไปทำทุกวัน
อืม
<laughs> จำได้ว่ามันมีรถทหารมารับแล้วไปฟรีอะค่ะก็เลยไปทุกวันเลย
ครับ
แต่ผลที่ได้ ผ่านมา5ปี หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำให้ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆหนูไปเป็นจิตอาสาให้พ่อของท่านก็คือพ่อของในหลวงร10 วันหนึ่งพ่อหนูเสีย
อื มครับ อืม
ผลบุญก็อำนวยท่านก็มาช่วย
อืม
งานพ่อของหนูเป็นเจ้าภาพทุกอย่างหนูไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็ให้คนของท่าน
ครับ
มาช่วยแบบ
ดูแล
ดูแลทุกอย่างเพราะหนูก็ไม่ได้คนมีญาติเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม คือเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าอย่างตัวผมเองนะคุณผู้ชมผมก็มีประสบการณ์ส่วนตัวนะคือผมเนี่ยได้คือ ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบได้เข้าเฝ้านะครับแต่ว่า ผมเนี่ยได้ทำงานในหน่วยงานที่ภายใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านนั่นก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชคือเราไปเนี่ยน้องขวัญตอนพี่ไปเนี่ยพี่ไม่ได้สนใจนะว่าเรื่องค่าตัวหรือว่าเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตที่เราจะได้เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ สาธารณสุขเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของการรักษาโรคต่างๆไป
อืมค่ะ
แต่ขวัญเชื่อไหมว่าจิตที่บริสุทธิ์ของเราในการที่เราดีใจว่าเราจะได้ทำรายการนี้แล้วก็ได้ทำต่อเนื่องไปประมาณ
อืม
6-7 ปีตอนนั้นนะครับ
อืม
มันกลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ย ที่คนในครอบครัวของเราเนี่ยเจ็บป่วยนั่นก็คือคุณแม่
อืม ค่ะค่ะ
แต่เชื่อไหมครับว่าผมโชคดีผมรู้สึกเลยนะว่านี่คือผลบุญของเรานะที่เราทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้จากคุณหมอเราไปเห็นคนไข้จริงๆเราไปดูวิธีการรักษาวิธีการดูแลตัวเอง
อืม
มันทำให้เรานำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับคุณผู้ชมมาดูแลคุณแม่เราแล้วก็มารักษาคุณแม่เราจนคุณแม่หายเป็นปกติแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้
อื ม โอ้
เนี่ย อ่ะพอเรากลับมาอย่างนี้ครับก็กำลังจะบอกน้องขวัญว่าจากจุดหนึ่งที่น้องขวัญบอกว่าน้องขวัญไปทำเป็นจิตอาสาได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จพระองค์ตอนนั้นอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
แล้วก็เราก็ได้มีการถวายการ์ดใช่ไหมถวายเป็นกำลังใจเป็นพระกำลังใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
แด่พระองค์เนี่ยนะครับ แล้วย้อนกลับมาอีกหลายปีเรามีปัญหาแต่พระองค์ จำเราได้
ใช่
แล้วก็ในยามที่เรามีปัญหาคือพระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะกับเราด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น้องขวัญก็รู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เราพบเจอมาโดยตลอด
ใช่
แต่เรื่องราวครับคุณผู้ชมผมกำลังจะบอกว่าเรื่องของการทำสมาธิเองก็ตามนะครับเรื่องของพลังบุญต่างๆนะครับที่ได้มีการสะสมไว้เนี่ยคือโบราณโบราณก็บอกมานะฮะว่าให้เราทำดีทำบุญเยอะๆเพราะผลบุญนั้นจะมาเกื้อกูลเราได้ในอนาคตในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากในยามที่เรามีปัญหาแต่เรื่องราวไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับน้องประสบความสำเร็จได้ในวันนี้มีความสุขได้ยังมีอีกมากมายฮะกับเรื่องของการทำสมาธิแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อใน
ค่ะ ค่ะ
EP หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ